ซื้อมาโลหนึ่ง180 บาท อันนี้ก็มาชำแหละผ่าเอาขี้คั่วออกเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็สิเฮ็ดให้มันกรอบครับ ขั้นตอนคือว่าสิแช่เป็นน้ำเย็นนะครับ เป็นน้ำแข็ง แล้วก็ใส่เกลือ ก่อนเราสิเอาไปลวกนะครับ รับรองว่าปลาหมึกนี่สิกรอบเด้ง ดึงๆๆๆ แล้วรสชาติแซ่บเลยครับ เดี๋ยวก็สิลวก ก็สิเฮ็ดเมนูครับผม นี่ ผ่าออกเรียบร้อย เดี๋ยวลวกขึ้นมานี่ก็สิหน้าตาก็สิน่ากินครับ ปลาหมึกสายครับพี่น้อง แต่แซ่บดีดีนะ สดๆ นะครับ ผ่าเรียบร้อย เบิดนี่180 บาท ลางเทื่อก็160 แพงไปหนา ในยุคเศรษฐกิจนี้ครับ ถามว่าต้องกิน
ต่อไปก็เป็นวิธีการลวกปลาหมึกให้กรอบนะครับ โอเคครับ น้ำเดือดๆ ครับ เอาปลาหมึกลงเลยครับ สังเกตนะครับ ตัวปลาหมึกกระดิก ขาวใสยืดเป็นน่ากินมากเลยครับ หมึกสายครับ นี่ครับ น้ำเดือดๆ แล้วก็เอาหมึกลงเลยครับ เอาปากกาว่าลวกเอาแบบหมึกสุกพอประมาณนะครับ เสร็จแล้วครับ อันนี้ก็เป็นน้ำเย็นครับ น้ำเย็นที่รอปลาหมึกเลยครับ น้ำเย็นใส่น้ำแข็งครับ เสร็จเรียบร้อย เราก็ใส่เนื้อตวงกองปลาหมึกนี่ครับ ลงมาแช่น้ำเย็นเลย ลงมาแช่น้ำเย็นครับ ให้ปลาหมึกมีความกรอบครับ นุ่มกรอบ รสกระทะเย็น เสร็จเรียบร้อยในการลวกปลาหมึก 1 กิโลหมึกสาย 1 กิโลครับ ถ้ามองดูก็ไม่เยอะนะครับ ตอนนี้อาหารทะเลก็ค่อนข้างจะแพงอยู่ 180 บาท โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวมารอดูการตำปลาหมึกสายนะครับ รอติดตามนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องตำเรียบร้อยครับ ตำปลาหมึกน้ำปลาร้าล้วนๆเลย เฮ็ดคือตำบักหุ่งนะครับ แต่บ่ใส่บักหุ่งครับ ได้เครื่องแล้วก็เอาลงเลยพี่น้อง คนเลยบาด โอ้ย สุดยอด สุดยอดแล้วบาด อันนี้ อันเมียอยากกินด้วยครับนี่ เฮ็ดสุดฝีมือเลย เมียครับ เมียอยากกิน เดี๋ยวมาเบิ่งหน้าตามันเลยครับ นี่ครับ เบิ่งหน้าตาเอาพี่น้อง
แจ๋ว
พิเศษเลยครับจานนี้ เฮ็ดให้เมียโดยเฉพาะเลยครับ
เอ้ย น่ารักที่สุด
เบิ่งเอาโลดโตปลาหมึก
หมึกยั่วๆจ้า มา
จอเลยครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง
<laughs> โตบักใหญ่ หมึกเขาเอิ้นหมึกหยังไง
อันนี้เป็นหมึกสายครับตัวนี้ เป็นได้น้ำมัน จี๊ดจ๊าดบ่ครับ
จัดจ้านมาก
<laughs> เอา
สุดยอดอ่ะ มีถ่ายรูป
บอกเลยครับ ผู้ใดอยากกินหยังครับ อันเม้นใต้คลิปมาได้เลยครับ เฮ็ดให้กินครับ อันนี้ก็ต้มไก่นะครับ ต้มซุปเปอร์ตีนไก่ อันนี้ลวกผักบุ้ง เอามากินกับหมึกกรอบเลยครับนี่ สดๆ
ๆ หมึกกรอบแบบสด
ลวกเสร็จปุ๊บ แช่โดยน้ำแข็งครับ
<laughs> แช่โดยน้ำแข็ง
ครับ มันก็ดี เฮ็ดให้ปลาหมึกเฮาบ่เละครับ
บ่ได้กินได้สิถ่ายรูป ถ้ากินจากอัดหยิบกินตัว
ครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจได้เลยครับตำปลาหมึกสายครับรสแซ่บคือเก่าครับ ขอบคุณหลายๆครับสำหรับพี่สำหรับน้องที่เข้ามากดเม่นกดไลค์กดติดตาม ขอบคุณหลายๆครับผม ครับ นี่ก็เป็นเมนูที่เฮ็ดแล้ววันนี้ครับ หลากหลายเมนูเลย
อืม
พร้อมคนรีวิวครับ สาวอีสานครับ สาวสารคามนามบัดตองครับ
ไม่ต้องหมายถึงว่าอย่างไม่ต้องอาบน้ำ
เอานี่เลยครับ สีจะจะให้จักตัวนะครับ ตำปลาหมึกครับตำเองเลย
เนาะ
ตำหมึกสาย อันนี้ก็ต้มตีนไก่ ต้มไก่ อันนี้ก็เป็น จุเครื่องในครับ ที่เป็นพวกเครื่องในหมูเนาะ
เอาหน่อยล่ะ
นี่
ต้นบักไง
นี่แหละ หมูไหม
มุม
สดกับแข็ง เป็นไงครับ
อืม แซ่บ
ฝีมือเป็นไง
มันก็บักข้าง
อันนี้เฮ็ดให้โดยตรงเลย
เหมือนผักไทย
ผักบุ้งลวก เขาก็มีนะครับติ๊บเขามีบ่ คนติ๊บเขาหน่อย
ของหน่อยค่ะแม่
<laughs> อัน จำน้ำมาเราก็แซ่บเพื่อนนะครับนะ เป็นไงฝีมือ
แซ่บ
<laughs>
แซ่บจะบอกไผ มันต้มตีนไก่พร้อม
ต้นน้ำมันเอาครับ กินยากแน่ยังหน่อยตีนไก่
ซื้อมาตั้งเมื่อวานเหรอ
ซื้อมื้อวาน ต้มมื้อเช้า
เมื่อวานคาตานอนติ
แม่น ที่เด็ดสิอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย
เดี๋ยวซิมันนี่ให้มึง อันใดแซ่บละมา
ปอดครับปอด
ปอดคือหยังนี่บ่
นั่นแหละ
น้ำจิ้มเขาบ่เนี่ย
แม่น เอาเติม มะนาวใส่อีกเล็กหน่อย เป็นไงครับ
แซ่บ แซ่บอย่างเดียว
<laughs> ครับจังใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ จับปลาหมึกขึ้นโจโจอีกจักบาทนะ
กินบ่
ครับ
อืมจ้ะ
กัดเลยกัดเลยครับ
มันตอนใหญ่พอด
<laughs>
มันตอนใหญ่ไหมหมา
ฉีกเลยครับ ฉีกเครื่องเลยครับ
อ๋อตอนบักใหญ่
ดึงเลยครับนั่นแหละครับ สุก
ปลาแดกอีฟุ้ง เอ้ย ฟุ้งใส่หมาติ อืมครับ แข็งยังครับ
แม่น ยำกรุบกรุบกรุบ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับผม ขออนุญาตกินก่อนครับ